คำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยาน อานิสงส์กฐิน มีเงินน้อยอยากทำบุญกฐิน ตอนที่2ร่วมทอดกฐินสามัคคี และกฐินสามัคคีนี่ถือว่าเป็นเจ้าภาพด้วยกันทุกคน ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพเก่งโดยเฉพาะ ไม่มีใครเป็นบริวาร ทุกคนเป็นเจ้าภาพเมื่อทุกคนเป็นเจ้าภาพก็มีฐานะร่วมกันรับอานิสงส์เหมือนกัน
ใน
คือเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้า500ชาติเหมือนกัน เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือเป็นมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ500ชาติเหมือนกัน เป็นกษัตริย์หรือเป็นพระบรมราชินีนาถ500ชาติเหมือนกัน เป็นมหาเศรษฐี500ชาติเป็นอนุเศรษฐี500ชาติ
เป็น
เป็นคหบดี500ชาติ รวมความว่าทุกอย่างเป็นเหมือนกัน ถ้าจะถามว่ากฐินวัดนั้น ถ้าบังเอิญมีพระเพียง5องค์ คนไปทำบุญตั้ง 2-3 พันคนมีอานิสงส์ต้องแบ่งกันมากมายไหมได้อานิสงส์คนละนิดคนละหน่อยไหมขอตอบว่าคำว่าอานิสงส์ไม่แบ่ง
จะ จะ ก็ต้อง ทุก
คนได้ 100% เหมือนกัน ตอนต่อไปกลับมาติดตามกฐิน3อย่างที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำบันทึกเป็นหนังสือคำสอนหลวงพ่อวัดท่าซุงเล่มที่70หน้า58